สวัสดีครับ วันนี้กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำเบียร์นะผมมีเวลาน้อยนะมีเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ แล้วก็อยากได้เบียร์ที่ทำง่ายนะครับ พอพูดถึงเวลาน้อยอยากได้เบียร์ที่ทำง่ายนะครับ ก็หนีไม่พ้นเลยนะครับ ที่จะต้องเป็นตัวนี้นะครับ เป็น Thomas Coopers นะครับ Craft Edition นะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะทำเป็นตัว Diablo IPA นะครับสาเหตุที่ผมชอบตัว Diablo IPA เนี่ย อย่างแรกเลยนะครับ ผมชอบที่สีของเขานะครับ เพราะสีเขาจะออกมาในโทนของน้ำตาลแดงนะครับ ไม่ น้ำตาลไม่ออกดำเป็นแบบ stout จนเกินไปนะครับ แล้วก็ไม่ได้ออกเหลืองมากเหมือนพวก Pale Ale แบบนี้นะครับ มันจะออกเป็นสีน้ำตาลแดงซึ่งผมว่าสีมันสวยนะครับ อย่างแรกคือสีสวยนะครับ อย่างที่สองที่ผมชอบก็คือรสชาตินะครับ เพราะตัวนี้มันใช้รสชาติของความเป็น stone fruit นะครับ ซึ่งผมชอบมากนะครับ ชอบความเป็นลิ้นจี่ความเป็นเชอร์รี่อย่างนี้มากนะครับ ผมก็เลยจะทำตามสูตรเลยนะครับหนึ่งกระป๋องเนี่ย หนึ่งจุดสาม กิโลนะครับ จะทำเบียร์ได้ แปดจุดห้า ลิตรนะครับ ซึ่งในกระป๋องเนี่ยก็จะมีตัวยีสต์ของโรงงานแถมมาด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะ ปรุงตามสูตรเลยนะครับ แปดจุดห้า ลิตรนะครับ แล้วก็ใช้ยีสต์ของโรงงาน หมักไว้ สิบ วันนะครับ แต่วันที่เจ็ดเนี่ยผมจะตวงออกมาชิมก่อนนะครับ ถ้า รสชาติมันได้แล้วผมก็จะไม่ทำอะไรนะครับ แต่ถ้าเกิดรสชาติยังอ่อนนะครับ ผมก็อาจจะ dry hop เพิ่มนะ ผมอาจจะใส่เป็น Citra hop หรือว่าอาจจะใส่เป็น Galaxy hop นะครับ hop อะไรก็ได้นะครับ ที่ให้กลิ่นว่าให้รสของความเป็นผลไม้นะครับ โอเค การจะทำตัว Craft Edition หนึ่งจุดห้า แปดจุดห้า ลิตรนะครับ มันก็จะต้องใช้คู่กับตัวนี้ครับ ตัว Liquid Pale Malt นะครับ ซึ่งในหนึ่งชุดเนี้ยผมมีขายอยู่แล้วนะครับ ขายอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ โอเค ก็จะมาเป็นชุดเลยนะครับ มีตัว Liquid Pale Malt นะครับ มีตัว Craft Edition มี ยีสต์นะครับ ซึ่งการจะปรุงให้ได้ครบ แปดจุดห้า ลิตรนะครับ ผมก็จะมีตัวน้ำ อาร์ โอ นะครับ ประมาณ หก ลิตรนะครับ แล้วก็จะมีตัวน้ำแร่นะครับ พี เอช แปดจุดหนึ่ง อีก หนึ่งจุดห้า ลิตร แต่ไม่ไม่ได้ใส่ทั้งหมดนะ ถ้าใส่ทั้งหมดเดี๋ยวเกิน แปดจุดห้า นะครับ เดี๋ยวช่วงที่ผม ชงเนี่ย ช่วงที่ผมปรุงเนี่ย ผมก็จะพยายาม balance นะครับ ให้ได้ พี เอช อยู่ในช่วงที่ผมต้องการก็คือ ห้าจุดสอง ถึง ห้าจุดสี่ นะครับ แล้วก็อุณหภูมิด้วยนะ เพราะวันนี้ผมจะหมักในตู้เย็นนะครับ ผมก็จะพยายาม balance อุณหภูมิให้อยู่ในช่วง สิบแปด ถึง ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด องศาประมาณนี้นะครับ อยู่ในช่วงอุณหภูมิที่ยีสต์ทำงานนะครับ พอปรุงเสร็จผมจะได้เข้าตู้เย็นได้เลย โอเค ขั้นตอนแรกนะครับ ผมก็จะทำการล้างอุปกรณ์ทั้งหมดที่สัมผัสกับเบียร์ก่อนนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ โอเคครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ผมก็ทำการแกะฉลากของตัว กระป๋อง Thomas Coopers ออกมาก่อนนะครับ แล้วผมก็เอามาใส่ใน อ่างนะครับ แล้วผมก็จะใช้น้ำร้อนนะครับ แช่ทิ้งไว้เป็นเวลา สิบ นาทีนะครับ เพื่อให้ตัว น้ำเชื่อมที่อยู่ในกระป๋องนะครับ มันหนืดนะครับ มันจะได้ละลายได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็อาจจะมีอุปกรณ์อย่างอื่นนะครับที่สัมผัสกับตัว น้ำเชื่อมนะครับอย่างเช่นที่เปิดกระป๋องกับมีดนะครับผมก็จะใช้โอกาสนี้นะครับ ทำการลวกน้ำร้อนเป็นการฆ่าเชื้อด้วยเหมือนกันนะครับ รวมถึงตัว liquid pale malt นะครับก็เดี๋ยวรอให้น้ำมันอุณหภูมิลดลงกว่านี้ก่อนนะครับเพราะตัวนี้เป็นพลาสติกนะครับผมก็ไม่อยากให้มัน ร้อนมากนะครับก็เดี๋ยวจะแช่ลงไปด้วยเหมือนกันนะครับเพื่อให้มัน เทได้ง่ายขึ้นนะครับมันจะได้ไม่เหนื่อยมากโอเคเดี๋ยวอีกสิบนาทีเรามาเจอกันครับ โอเคตอนนี้ก็ครบสิบนาทีแล้วนะครับผมก็จะมีถังที่ผมจะใช้หมักในวันนี้นะครับถังหมักวันนี้เป็นขนาดประมาณ สิบลิตรนะครับซึ่งผ่านการฆ่าเชื้อด้วยน้ำยาสตาร์แซนมาเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ผมมีการล้างทำความสะอาดด้วยน้ำร้อนอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อเอาน้ำยาสตาร์แซนที่ตกค้างอยู่ในถังออกนะครับโอเคต่อมาผมก็จะทำการเปิดกระป๋องนี้นะครับแล้วผมก็จะเทลงไปแล้วจากนั้นผมก็จะทำการ เติมนะครับตัว Liquid Pale Malt ลงไปหลังจากนั้นผมก็จะเติมน้ำ อาร์ โอ เติมน้ำแร่นะครับให้อยู่ในช่วงอุณหภูมิและก็ พี เอช ที่ผมต้องการเดี๋ยวเรามาดูกันครับ ตอนนี้ผมก็เปิดฝาเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะทำการเทตัว LiquidMaltExtract ลงไป ในกระป๋องเนี่ยก็จะมี น้ำเชื่อมนะครับตัว Liquid Malt Extract ที่ค้างอยู่ข้างในนิดหน่อยนะครับผมก็จะเสียดายนะครับผมก็จะ เทน้ำลงไปนะครับเพื่อเจือจางมันนะครับจะได้เอามันมาใช้ให้ได้มากที่สุด ต่อไปนะครับผมก็จะใส่ตัว Liquid Pale Malt นะครับ โอเค โอเคครับขั้นตอนต่อไปนะครับผมก็จะทำการเติมน้ำ อาร์ โอ ลงไปนะครับ ผมเติม อาร์ โอ ลงไปจำนวนนึงนะครับผมก็จะผสมน้ำแร่ลงไปด้วยนะครับแล้วก็จะดูเรื่องอุณหภูมิกับ พี เอช ครับ ตัวนี้เป็นน้ำแร่ พี เอช แปดจุดหนึ่ง นะครับ นะครับผมก็จะมีการตวงเอาน้ำ wort ออกมาจำนวนหนึ่งนะครับแล้วก็เขย่าให้เกิดฟองนะครับเพราะว่าเป็นการเติมออกซิเจนให้กับน้ำ wort นะครับเพราะเวลาตอนที่ยีสต์ทำงานเนี่ยเขาต้องการออกซิเจนนะครับผมก็จะเอามาเขย่าอย่างเงี้ยเกิดฟองครับแล้วผมก็จะเทลงไปในถังนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับผมก็จะทำการโรยยีสต์นะครับตัวนี้เป็นยีสต์จากโรงงานนะครับผมก็จะโรยลงไปบน wort เลยนะครับ ผมปิดฝาสนิทแล้วนะครับล็อกทุกมุมเรียบร้อยนะครับกดฝาลงไปมีเสียงแครกนะครับขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการเช็ครั่วนะครับเหมือนเดิมผมก็จะกด ฝาผมลงไปนะครับแล้วก็จะเอามืออุดตรงรูที่เจาะไว้นะครับตอนนี้ข้างในจะเป็นสุญญากาศนะครับถ้าเกิดผมดึงนิ้วขึ้นมาแล้วถ้าเกิดตัวนี้มันซีลเรียบร้อยจริงนะครับปิดสนิทจริงมันจะมีเสียงว่าอากาศที่ไหลกลับเข้าไปนะครับ โอเคถ้าอย่างนี้ใช้ได้นะครับผมก็จะทำการปิด airlock แล้วก็เอา น้ำ wort ถังเนี่ยนะครับไปหมักที่อุณหภูมิประมาณยี่สิบองศานะครับแล้วอีกเจ็ดวันจะมาชิมนะครับว่าเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูถังนี้ในตู้เย็นกันครับผม ช่วงที่ผมทำการ balance ตัว พี เอช นะครับ ผมใส่ น้ำเยอะเกินกว่า แปดจุดห้า นะครับ แต่ว่าค่า โอ จี ผมก็เป็นตัวเลขที่น่าสนใจเลยนะครับ ได้ หนึ่งจุดศูนย์ ห้าศูนย์ ซึ่งจริงๆถือว่าสูงนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดผม ทำน้ำบดได้ที่ แปดจุดห้า ลิตรจริงๆเนี่ย ผมว่ามันน่าจะไปได้มากกว่านี้นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ รสชาติอาจจะเจือจางนิดหน่อย แต่ว่าเดี๋ยวผมจะแก้ตอนขั้นตอนของการ dry hop ครับ โอเค ตอนนี้ผมก็เซตอุณหภูมิตู้เย็นไว้ที่ ยี่สิบ องศานะครับ แต่ว่าตอนนี้อุณหภูมิที่เมืองไทยนะครับ สามสิบสาม องศา ก็เดี๋ยวเรามาดู ผลงานของเรานะครับ หลังจากแช่ตู้เย็นไว้นะครับ หมักในตู้นะครับ โอเค ร่องรอยดีมากนะครับ มีการทำงานของยีสต์นะครับ แล้วก็ หายใจแล้วนะครับ เริ่มมีการหายใจเกิดขึ้นแล้ว โอเค ตอนนี้กลิ่นหอมมากนะครับ ก็จะไม่รบกวนน้องนานนะครับ เพราะน้องแพ้แสงนะครับ โอเค ปล่อยน้องทำงานไป ก็ครบเจ็ดวันนะครับสำหรับการหมักตัว Diablo IPA นะครับ ซึ่งเนื่องจากตัวนี้เป็นเบียร์ที่เป็นเบียร์ ไอ พี เอ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีความขมตอนท้ายนะครับ แต่ที่ผมเล่าให้ฟังครับว่าผมชอบตัว Diablo เพราะว่าอย่างแรกคือผมชอบสีนะครับ สีเขาเนี่ยจะออกเป็นน้ำตาลแดงนะครับ สีน้ำตาลแดงสวยเลยแหละนะครับ ส่วนต่อมาที่ผมชอบก็คือรสชาติของความเป็น stone fruit ของเขานะครับ มันจะค่อนข้างชัดเจนเลยนะครับ ก็คือเวลาที่เราดื่มเข้าไปเนี่ยเราจะได้สัมผัสของ stone fruit ก่อนนะครับ หลังจากนั้นมันก็มีความขมตอนท้ายนะครับ ซึ่งผมได้ชิมมาแล้วล่ะนะครับ มันก็แสดงเอกลักษณ์ของมันนะครับ แสดง character ของมัน ความเป็น stone fruit ของมันออกมาได้ชัดเจนเหมือนเดิมนะครับ แต่วันนี้ผมมี hop นะครับ เพิ่งซื้อมามีเยอะเลยนะครับ ก็จะมีตัว Citra นะครับ ซึ่ง Citra วันนี้ผมจะยังไม่เล่นนะครับ Citra เดี๋ยวเก็บไปเล่นตัวอื่นนะครับ จะมีตัวหนึ่งนะครับ เป็นตัว Azacca นะครับ ตัวนี้ผมก็ยังไม่เล่นนะครับ วันนี้ผมเลือกที่จะใช้ตัว Eclipse นะครับ เพราะว่า Eclipse เนี่ย นอกจากจะให้ รสและก็กลิ่นของความเป็น citrus นะครับ มันยังให้กลิ่นของ ผลไม้แถบร้อนนะครับ ผลไม้เมืองร้อน tropical fruit นะครับ แล้วก็ยังให้ความเป็น stone fruit ด้วยนะครับ ซึ่งห่อนี้นะครับ สี่สิบ กรัมนะครับ ผมก็เลยคิดว่าผมจะ dry hop นะครับ ไอตัวเนี้ย สี่สิบ กรัม ลงในถัง แปดจุดห้า ลิตร ให้หมดไปเลยนะครับ ใส่หลายแซบหลาย เดี๋ยวผมจะ dry hop แล้วก็เก็บไว้อีก สาม วันนะครับ หลังจากนั้นผมก็จะออกมาวัดค่า เอฟ จี นะครับ แล้วก็บรรจุขวด พักไว้อีก สิบ วัน ก็น่าจะ ทำอุณหภูมิแล้วก็ เอามาดื่มได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอจัดการเรื่องของการ dry hop ก่อน โอเคนะครับ ตัวนี้นะครับ Eclipse นะครับ สี่สิบ กรัม ก็ใส่หมดเลย สี่สิบครับเรียบร้อยนะครับผมก็เอาลงไปในถังหมักนะครับหยอดเบาๆนะครับ สุดท้ายก็ระเบิดดีๆนะครับแล้วผมก็จะปิดฝากลับคืนไปนะครับแล้วก็จะไปหมักต่ออีกสามวันนะครับแล้วก็จะทำโคแคชนะครับแล้วก็ น่าจะชิมแล้วก็บรรจุขวดได้เลยโอเคครับเดี๋ยวไปดูกันต่อ
คู่ครับ มาดูว่าความยาวใหญ่ ความสดของวัชรพลวันนี้จะใช้ได้เป็นประโยชน์มากน้อยแค่ไหนครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ มันก็สามารถที่จะย่อลงให้ดูคู่ขี้สูสีเพราะด้วยกติกาวันวัชรพล